อ่ะเริ่มแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่หนูจะมารีวิวน้องอะตอมค่ะ
รีวิวน้องอะตอม รีวิวยังไงคะ
ว่ามันน่าบินเหรอ
ยังไงนะ
ว่าน้องอะตอมน่าบิน
น้องอะตอมน่าเบื่อเหรอ
น่าบิน
น่าบึ้งอ่ะน่าบึ้งทำไง
น่าบินเลย
อ๋อ เข้าใจละ อย่างนี้ค่ะ วันนี้นะคะ น้องอะตอม <laughs> ดูรูปที่สมุดพกที่คุณครูเขาให้มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วน้องอะตอมก็หน้าร้องไห้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นที่แบบเราแบบเข้าเรียนใหม่ๆ
ใช่
แล้วเราก็หน้าแบบ หน้าแบบไม่สวยเลยอย่างนี้ค่ะ คุณครูเขาจะแจกมาเป็นแบบนี้นะคะ ว่าแบบในแต่ละโรงในแต่ละชั้นน่ะมีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง แล้วก็รูปน้องอะตอมอย่างในสมุดพกอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ น้องอะตอมหน้าร้องไห้ก็เลยแบบ
นี่ของหนูนะนี่ของหนู
อ่า น้องอะตอมก็เลยว่า เอ๊ะทำไมน้องอะตอมหน้าร้องไห้แบบนั้นนะทำไมหนูทำหน้าแบบนั้นน่ะลูกตอนนั้นน่ะทำไมอ่ะ ตอนนั้นไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้อยากไปโรงเรียนหรือยัง
จ้ะ
อืมเนาะโอเคค่ะ งั้นอันนี้คือสมุดพกน้องอะตอมนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่โรงเรียนเขาก็จะมี เขาก็จะมีแบบเนี้ยมาให้ว่าในแต่ละชั้นนะคะว่าว่าในห้องเนี้ยมีใครบ้างเนาะอ่ะ วันนี้น้องอะตอมจะมารีวิวให้ฟังว่าในห้องน้องอะตอมมีใครบ้างใช่ไหมคะอ่ะน้องตอมบอกเพื่อนๆเลย อ่ะอย่าไปสนใจอย่างอื่นสิสนใจอันนี้ก่อนอ่ะคุณครูคุณครูของน้องอะตอมนะคะ เห็นไหมเนี่ยอ่ะคนเนี้ยชื่อคุณครูอะไรคะ
โซฟา
ครูภาพเก่งมาก แล้วก็คนนี้ชื่อคุณครูอะไรคะเนี่ย
ปฏิตา
ครูมินต้าเก่งมากแล้วเราก็จะให้น้องตอมดูรูปเพื่อนของน้องอะตอมนะคะว่าชื่ออะไรบ้างนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ผมและ
อ่า คนนี้ชื่อน้องอะไรคะคนนี้
อ่ะ
คนนี้ค่ะ อ่าดูดีๆ คนนี้ชื่ออะไร
โอเค
อ่าถูกต้อง คนนี้ชื่อณคินนะคะ แล้วก็คนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ห้าปอก
น้องปอ ถูกต้องค่ะ อ่า แล้วคนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
น้องน้อง
คนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
เก็บแม่
อ่า ถูกต้องคนนี้ล่ะคะ
น้องกับแม่ พอฉาย
พลอยสาย
ทำไมทำไมพอฉายมันหน้าบินอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ ก็มันก็เหมือนน้องอะตอมนั่นแหละ ตอนแรกๆเขาก็แบบไม่คุ้นเคยโรงเรียนไง แต่ตอนนี้เขาก็สนุกแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมพอฉายหน้าบินเหมือนจมอย่างนี้
<laughs> ก็เหมือนน้องตอมนั่นแหละ ตอนแรกๆอ่ะ
ทำไมพอฉายหน้าเบียร์ทำไมพอฉายได้บินแบบจะดองแบบนี้เนี่ย
นะ <laughs> เอาใหม่อ่ะคนนี้ใครคะ เริ่มต่อ
อินดี้
อินดี้ ถูกต้อง คนนี้ใครคะ
วันใหม่
วันใหม่ คนนี้ใครคะ
เป็ดน้ำ
แมกนัม ถูกต้อง คนนี้ใครคะ
ไอยิน
ไอริน ถูกต้อง คนนี้ใครคะ
โค
โฟก ถูกต้อง คนนี้น้องอะไรคะ
น้อง อลันค่ะ
ไม่ดูดีๆ คนนี้ใคร
น้องกัปตันค่ะ
กัปตันถูกต้องค่ะ คนนี้ คนนี้น้องอะไรคะเนี่ย
น้องยินดีค่ะ
อายินดีนะคะ ก็แต่ละรูปค่ะก็จะมีชื่ออยู่ นี่ก็ยินดี อ้าว แล้วคนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
หนูน้ำมันค่ะ
น้ำมนต์ถูกต้อง แล้วคนนี้ใครคะเนี่ย
ชินชิน
ชินชินน่ะแล้วคนนี้ใครคะ
เด็กหญิง
อ่า เจียกิมถูกต้อง คนนี้ใครคะ คนนี้ใคร
แดน
เฟรม คนนี้ใครคะ
ไอเดีย
ไอเดีย คนนี้
เป็น
คนนี้ใครคะ ฮะ
อะไร
คนนี้ใครนะ
มิลิน
มิลิน ถูกต้อง คนนี้ใครคะ
อะไร
เนี่ยดูดีๆ คนนี้ ใครนะ
มาวิน
มาวิน ถูกต้อง แล้วดูคนนี้นะคะว่าคือจะคือน้องอะไร คนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าคือน้องอะไร
น้องตม
<laughs> ใช่แล้ว แล้วคนนี้คือน้องอะไรคะ
ยินดีด้วย
ยินดีตุ้ย ไปว่าเขา
เจ็บตุยเลย
คือยินดีอ่ะจะมีอยู่สองคน <laughs> แล้วก็มีคนยินดีคนนี้หนึ่งคนกับคนนี้หนึ่งคน แล้วคนนี้ตอมบอกว่าเป็นยินดีตุ้ยเพราะว่าแก้มตุ้ยนะคะ
ปลาแก้มหนูก็ตุ้ย
แก้มหนูก็ตุ้ยเหมือนกัน แต่ก็น่ารักใช่ไหมลูกอ่า
ใช่
แล้วคนนี้น้องอะไรคะ
น้อง
อ่าดูดีๆ น้องอะไร
น้องไบร์ทค่ะ
น้องไบร์ทถูกต้อง คนนี้น้องอะไรคะ
น้องเอนาค่ะ
อ่า น้องอันนา คนนี้น้องอะไรคะ
น้องมิลินน้อย
อ่า ไอรินน้อย อันนี้ชื่ออะไรคะ
ลีน้อย อลันค่ะ
อารัน คนนี้ชื่ออะไรคะ ดูกันสิคนเนี้ย
เชลลี่
ชิลลี่ ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพื่อนน้องอะตอมนั่นเองนะคะ น้องอะตอมก็จำเพื่อนๆที่อยู่เตรียมอนุบาลใช่ไหมลูก คือหนูอยู่ชั้นอะไรนะ เนิร์ดอะไรนะ
หรือฉัน
อยู่ชั้นไหนอะ
ฉัน
ชั้นอะไรอะ
เซรีค่ะ
เนอร์เซอรี่ใช่ไหมคะ แล้วหนูจะขึ้นเป็นพี่อะไรแล้วเนี่ย
แต่คิดเป็นพี่อันบานเนี่ยแล้วค่ะ
ใช่หนูก็จะขึ้นเป็นพี่อนุบาลหนึ่งแล้ว เออ เนาะ โอเค แล้วหนูสนุกกับการไปโรงเรียนไหม คุณแม่ถามก่อน
สนุกค่ะ
สนุก คือไปโรงเรียนได้ทำอะไรบ้างคะ
ว่ากินน้ำด้วย
ได้กินน้ำด้วย แล้วได้ทำอะไรอีกคะ
แล้วก็กินน้ำ
แล้วกินแล้วทำอะไรอีกอยู่ที่โรงเรียนอะ
หนูเห็น
วาดรูปได้ไหมวาดรูปไหม
ไม่ได้
และ ไม่ได้วาดรูป แล้วหนูชอบทำอะไรอะที่โรงเรียนอะ
ชอบอาบ
ชอบอะไรคะ
ชอบ
ฮะ
ชอบ
อย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่า คุณแม่จะถามว่า เอ่อ ไปโรงเรียนเนี่ย หนู อ่าคุณครู
แม่ลูกเรามา
อ่ะรูปอะตอม รูปอะตอม
เออ
คุณครูใจดีไหมล่ะ
อันนี้ลูกจม
อ่ะรูปตอมอ่ะอ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่ารูปอะตอมเป็นแบบไหนอ่ะโชว์ให้เพื่อนดู
สวยสวยอ่ะจมสวย
ตอมสวย
ลูกจมสวยอ่ะ
ตอมสวยมากเลยนะคะรูปอะตอมนะคะใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแล้วทีนี้เวลา
เพราะว่าร้องไห้แหละ
ร้องไห้ตอนนั้นน่ะร้องไห้ต่อไปนี่จะร้องไห้ไหมเวลาเขาถ่ายรูปอ่ะ
ไม่ร้องแล้ว
อ่าทำยังไงให้เขาถ่ายรูปให้ทำยังไงอ่าเก่งมากค่ะวันนี้น้องอะตอมกับแม่ตุ๊กตาต้องลาไปก่อนแล้ว
อยากน่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวค่อยอ่านคลิปใหม่เพราะว่านี่มันยาวมากละอ่ะเร็วๆบายบายสวัสดีเพื่อนๆ
บายบาย
อย่าลืม
กดติดตามอยากเอาลูกโตมา
อย่าลืมกดติดตามใครล่ะ
อย่าลืมกดติดตามสับใครแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งด้วยอ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะต้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บด้วย <laughs>